เช้านี้เสร็จเรียบร้อยนี่นะ เช้าวันที่สี่นะเช้าวันที่สี่ ทำไปสองชั่วโมงใส่เพลากลางแล้วก็เก็บระบบนิดหน่อยนะสองชั่วโมงเสร็จแล้วเท่ากับว่าสามวันกับสองชั่วโมง ที่บางระจันสิงห์บุรีนะเดี๋ยวลองรถแล้วเช้านี้พาดูกัน เดินหน้ามาเลยนี่ลองรถเรียบร้อยนะคัสซีเป็นเรียวนะ เบรกกว่าที่มาตั้ม นี่นะลองรถเรียบร้อย สวยๆรถเดิมเป็นยี่ห้อเรียวนะ เรียวมันจะเป็นรถหน้ายาวนะแต่คัสซีมันจะใหญ่คัสซีมันจะตรงใหญ่เลย ข้างล่างตรงข้างบนตรงทำได้อยู่นะ ถ้าเป็นพวก ที เอ็กซ์ อี ซู ทำไม่ได้นะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้กระบะคันนี้ทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวสวยแน่นอน งานผมเสร็จเรียบร้อย แจ๋วแจ๋ว ดูเลย เดี๋ยวยางเขาเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ทำแค่รถลองได้นี่นะจากคัสซีเรียวลงทุนไม่กี่บาท ได้เป็นรถใหม่หนึ่งคันนะ ได้เป็น s เจ็ดร้อย จบสวยแน่นอน ลองรถดูเลย สวยๆ ช่วงล้อเท่ากับฟูโซ่เลยนะฟูโซ่ห้าสองเจ็ดนี่ สามวันกับสองชั่วโมง ทางบอยทำมาแล้วนี่ไงก็ทำให้ดูนี่นะที่บางระจันสิงห์บุรี ระบบภายในเดินให้ใหม่หมดนะ แบบนี้เลย ครับ อ้าวเดี๋ยวออกไปลองข้างนอกเลย จบจบไประบบภายในเดินใหม่หมด ถอยหลังมาก่อน ถอยหลังมา นี่นะคัสซีที่ทิ้งทิ้งกว้างๆนะ ทำได้เลยเป็นรถใหม่เดี๋ยววางกระบะใหม่จบแล้วระบบภายในก็ใหม่แล้วตอนนี้ วางกระบะใหม่แล้วก็ทำสีหัวสีกระบะให้เข้ากันไปเลย ทีเดียว จบสวยแน่นอน นี่ออกไปลองแล้ว จบสวยๆได้รถสิบล้อใช้หนึ่งคันราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาท ผมว่านี่หนึ่งล้านนี่รวมกระบงกระบะเรียบร้อยเลยนะ นี่นะ สวยเลยนี้ นี่รอๆเลย ก็มีรถเก่า มีคัสซีเก่าก็ทำได้นะแต่รถหน้ายาว Isuzu ที เอ็กซ์ ทำไม่ได้นะคัสซีเล็กนะ อ่าผมต้องบอกก่อนนะถ้าเป็นยี่ห้อเรียวพวกอะไรเงี้ยนะคัสซีมันจะตรงข้างบนข้างล่างเลยมันรองรับกับน้ำหนักเครื่องกับน้ำหนักหัวนะ อันไหนที่มันน่าทำผมก็แนะนำอันไหนที่มันไม่น่าทำผมก็จะบอกว่ามัน ได้หรือไม่ได้นะครับ อย่างเรียวนี่ทำได้แน่นอนนะคัสซีรองรับอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ต้องถ่างเหมือนกัน นะครับ นี่นะ ก็จบแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรีหนองเป็ดนะก็จะเดินทางวันนี้แหละวันนี้อ่าเป็นวัน พฤหัสหรือเปล่า น่าจะใช่นะ หนองเป็ดกาญจนบุรีเจอกันได้นะเดินทางวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าหน้างานลุยงานนะ ที่หนองเป็ดคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม